คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือผู้ที่มีภาระทางการเงิน คุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิง ด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่พี่สเต็ป สวัสดีจ้ะ คุณแม่พี่สเต็ปนะจ๊ะ วันนี้คุณแม่พี่สเต็ปมากับเกมใหม่จาก Asgardian นะ Asgardian อามา วันนี้เอาทุนมาสัก พันห้าร้อย บาท เป็นเกมใหม่นะ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ขอเปิดเสียงเพลงมาหน่อยละกัน ดูซิว่ามันจะตื่นเต้นสักแค่ไหน อ่ะอย่าลืมคำเตือนนะจ๊ะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี คุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ที่มีภาระทางการเงินก็เช่นกันนะจ๊ะ ให้ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อ่ะ เรามาดูซิว่าเราเล่นยังไง ส่วนมากเกมพวกนี้ก็เนี่ยเห็นไหมมี วาย มีตัว scatter อันนี้ก็คงจะเหมือนกับเกมหลายๆเกมนะ ลองดูนะ ลองดูใจมันไปก่อน มา พันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะ กับเกมใหม่นะ อ่ะ ลองไปที่ ห้า บาทก่อน มา โอ้โห bet แรกก็สวยงามแล้ว อือหือ รับไปเท่าไหร่ สามสิบห้า บาท แม่ โอ้โห bet ที่สองก็สวยงามไหมสองนี้ โอ้โห ปรับมือรุ้นอย่างนี้ แตกยาวๆ คูณเก้า โอ้โห เฮ้ย เกมใหม่แจกว่ะ โอ้ย Guardian นะ ขอลองเพิ่ม bet หน่อย ไม่ใช่เพิ่ม bet แล้วกูแม่งไม่แจกกูนะ ลองไปที่ สิบ บาทดู เมื่อกี้ได้ทุนมาแล้วนะ อ่า มันมีซื้อ feature ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปซื้อดูบ้างนะ เดี๋ยวขอเพิ่มทุนอีกนิดนึงนะ ปึ๊บ มา โอ้โห แม่ เอาเรื่องอยู่นะ ได้ scatter ด้วยนะ โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ Asgardian นะ อันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะ ไม่ว่าจะ จะบอกว่าฝีมือหรือฟุกนะ น่าจะฟุกมากกว่านะ คุณแม่นะ <laughs> อ่ะ มาดูกันว่า สิบ หมุนนี้จะได้สักเท่าไหร่ Asgardian จะพาเราไปได้เท่าไหร่จ๊ะ ชื่อภาษาไทยมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านภาษาอังกฤษออกได้แม่งก็โคตรเก่งแล้วกูเนี่ย ต้องเอาไปใส่ Google Translate ก่อนนะเนี่ย กว่าจะออกมาทำคลิป <laughs> ว่ากูอ่านผิด <laughs> อ่ะ แม่ขอบคุณลูกๆทุกคนนะจ๊ะ ที่ติดตามโค้ดลับคุณแม่กันทุกวันเลยนะ ใครที่เข้ามาเล่นเกมกับคุณแม่นะ รับเครดิตฟรีนะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นค่ายเดียวคุณแม่ แม่ก็ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะ อ่ะ มา สี่สิบ บาท รับรางวัลไป โอ้โห แม่เข้าฟรีเกมได้ สี่สิบ บาท แตกนอกเมื่อกี้ได้เยอะกว่าว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอปรับลดมาอีกสักนิดนึงละกัน ดูดูแววแล้วเดี๋ยวแม่งจะดูด ไปต่อ โอ้โห นี่ไงได้ scatter ขออีกตัวหนึ่ง อันนี้ใช้ scatter สี่ตัวใช่ปะ ยังไม่ได้ดูกติกามันเลยกูเปิดเล่นเลยเนี่ย มา scatter มาแล้วสี่ตัว เออ แม่เข้า free game ง่ายอยู่เหมือนกันนะ คือเมื่อกี้กูดูสิบบาทแล้วท่าทางมันจะดูดกูน่ะ ก็เลยปรับปรับหมุนไปนะ ขออนุญาตลูกๆนะ อาจจะพูดจาไม่เพราะแต่ว่าอารมณ์มันพาไปอ่ะ คืออารมณ์คนเล่นเกมอ่ะ มันมันเป็นแบบนี้ใช่ปะเห็นหลานๆเล่นเหมือนกัน แม่งก็พูดกันทั้งคืนโวยวายกันทั้งคืน เออ โอ้โหสิบเอ็ด ไม้นี้จะว่ายังไงต่อไป ท่านผู้ชมเคมาแล้ว มาคูณแปดจัดไป จัดไปอย่าให้เสียหวานเจี๊ยบไปแล้วยี่สิบสี่บาท <laughs> ได้มาอีกสองบาทห้าสิบ ห้าสิบแล้วเว้ย มา ดูซิว่าไม้ bet ห้าบาทจะเข้า free game ได้เยอะกว่าเมื่อกี้ป่ะ ร้อยสี่สิบสองบาท ก็สูสีกันนะ แต่มัน bet ห้าบาทไง แต่ยังเหลืออีกอีกตั้งเก้าหมุนนะ แต่เมื่อกี้แม่งแตกมาได้เท่าไหร่วะ ได้นิดเดียว อันนั้นน่ะ bet ตั้งสิบบาท ถือว่า bet ห้าบาทเอาเรื่องอยู่นะ เกมใหม่นะ Guardian นะ อะไรวะ ชื่ออะไรวะ S Guardian เออ ใช่ไหมเออ เอ S เออ S Guardian หรือใครจะอ่าน S Guardian ก็ได้นะ อุ้ยไหลไปเท่าไหร่ ไหลยาวๆไปลูกๆ ไหลยาวๆ สองร้อยหกสิบสองบาท ถือว่าได้เยอะกว่าเมื่อกี้ว่ะ ถือว่าได้เยอะกว่าเมื่อกี้ เอาเรื่องแล้วนะ อันนี้ยอดรวมได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนะ เมื่อกี้ได้นิดเดียวนะ เบ็ดสิบบาท เอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้ขึ้นมา สองพัน แล้วลงทุน พันห้าร้อย บาท ตอนนี้ได้กำไรมา ห้าร้อย แล้ว หกร้อย แล้วด้วย เออ Asgardian มา เออ จัดไปอย่างนี้งาน เออ งานนี้งานดี ไป แหม มาเนื้อแน่นเลย อื้อหือ ทีละสองบาท สามบาท คูณสามสิบ โอ้โห อย่างนี้กูก็ดีใจสุดซึ้งละ เนี่ยอีก ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หูยเหี้ยมันได้ ได้เรื่องว่ะ เอามาโค้ดลับของคุณแม่เลยนะ โค้ดลับของคุณแม่นะ โค้ดลับของคุณแม่มาแล้วจ้า รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านนะ โค้ดลับคุณแม่ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน ยาวหน่อยนะจ๊ะ แต่มาเล่นเกมกับคุณแม่ได้นะ ใครอยากเล่นเกมเข้ากลุ่มเทเลแกรมคุณแม่ที่ ลิงก์ที่ปักไว้ให้เลยนะจ๊ะ ชื่อกลุ่มโบนัสคุณแม่พี่สเต็ปนะ มีกิจกรรมให้ทุกวันนะ ช่วงนี้อาจจะมีกิจกรรม หนึ่งกิจกรรมหรือสองกิจกรรม แล้วแต่งบประมาณของกูนะ <laughs> อ้าวแต่วันนี้น่าจะมีสองกิจกรรมนะ เข้าไปเลยเอ้ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์โอ้โห Asgardian ได้เรื่องเอาเรื่องกระเบื้องแตกโอ้โห ตอนนี้ไหลไปแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทโอ้ยรับรางวัลนะสุดยอด Asgardian นะ ไปเราไปต่อที่ bet ห้าบาทเออมาไว้ตัวนี้แตกโคตรสวย bet ห้าบาทยาวๆไปเลยละกันสิบบาทกูไม่เสี่ยง <laughs> ถ้ามันแตกแบบนี้นะ โอ้โห scatter เข้าต่ออีกไหมอะ โอ้ยงานนี้เกมนี้มาแจกมาแจกแจกจริงๆอะมาเพื่อแจกจริงๆอ้าวลองดูสิ ลองไป bet สามสิบดู ปึ๊บล็อกมือ ไหลมาเออต่อมา ไม้ยาว มา อันนี้คุณแม่กดมืออย่างเดียวเลยนะไม่ไม่ได้ปรับ auto นะ มาเออแตกไม้นี้สวยว่ะ combo นี้ หกสิบเก้าบาท bet สามสิบบาท แม่ scatter มาบ่อยเหลือเกิน แก้วได้หกสิบเจ็ดบาทเออได้แก้วได้เยอะว่ะ แต่ถ้าได้ได้ได้แก้วได้เยอะแต่ไม่รู้ได้ขวานได้เท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูนะแหม แม่ scatter ไหล เออ กดมือใช้ได้ใครยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะเกมใหม่ของค่าย pg นะ วันนี้คุณแม่แนะนำเลยทีเดียว เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหตอนนี้ สองพันเก้าร้อย บาทแล้ว มาอีกนิดเดียวนะจะได้กำไร หนึ่งพันห้าร้อย แล้วจะไปถึงไหม เอ้ย แม่งเก้าบาท สามสิบบาทชักแม่เสียดาย หีบสมบัติวะ อันนี้ลองกดดู ได้สามบาทกดล็อกดูมาแก้วมาแล้ว ฮึบ เฮ้ยสามสิบไม่ไหวถ้าถ้าลงเหลือ เอาลงขอเป็ดสิบบาทดู เรากะไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะได้กำไรพันหนึ่งเราก็พอแล้วนะอุ้ย scatter เข้าไหม เข้าแล้วเว้ยเฮ้ยเอามาแม่มีโอกาสมีโอกาส งานนี้เอาเรื่องแล้วนะมีโอกาสมีโอกาส มาดูว่าเข้าสิบบาทฟรีเกมกับ bet สิบจะไปได้เท่าไหร่นะ มาแล้วแปดบาท มาคูณสิบสองบาท ตอนนี้ยี่สิบสี่บาทแล้วไหลไป อย่าลืมกด subscribe คุณแม่ด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูคุณแม่นะ มือใหม่เลยนะ มือใหม่ที่เข้ามาดูคุณแม่ใหม่ๆเลยนะ มีปุ่ม subscribe ให้นะ อยู่ด้านล่างขวามือเป็นโลโก้คุณแม่เล็กๆนะ กดไปได้นะ ไม่กัดกันนะ แล้วก็ไม่โกรธกันด้วยนะ แหมช่วยเป็นกำลังใจคุณแม่ถึงพัน sub สักทีนะมีเก้าร้อยกว่าแล้วนะจ๊ะ ชอบคลิปคุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe คอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะจ๊ะ แม่ได้ไปเท่าไหร่วะ โอ้สี่สิบแปดบาท อ่ะโอเคนะจ๊ะ ถือว่าแจกใช้ได้อยู่นะ ลงทุน พันห้าร้อย ตอนนี้ สองพันหกร้อย นะ ถือว่าได้กำไรประมาณ พันหนึ่งร้อย เราพอแค่นี้ดีกว่านะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะจ๊ะ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกัน อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า